งานแต่งเลยชื่นใจครับเอ่อตอนแรกก็ก็เราก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหมแต่พอมันผ่านไปแล้วแล้วรู้สึกว่าทุกคน
เออ เออ
happy
เออ
ทั้งตัวเราเองทั้งน้องคิมเองแล้วก็แขกที่มางานก็ได้ยินแต่เสียงคำชมว่าแบบเฮ้ยจัดงานน่ารักจังเลย แล้วก็งานแล้วก็สนุกมาก
อืม
อะไรแบบนี้คลิปก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับ
คือวางแผนไว้ว่าพอจบงานปุ๊บวันนี้ก็คือพี่หมากก็รับงานเลย
รับงานเลยก็ได้พักหนึ่งวัน
อา
เมื่อวานก็หายไปหนึ่งวันครับ
เออ ๆ ตอนนี้ก็คือชาร์จแบตเต็มที่
เต็มที่เต็มที่ครับ
เออ
แล้วคืองานแต่ง
เราทราบไหมครับว่า อ่ะเราทราบไหมครับ
หอมไปกี่จุ๊บคะ
อุ้ยจำไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้นับ
ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ <laughs> ไม่รู้
มันมีจังหวัดภาพตัดมาแล้วด้วยเหรอ?
ภาพตัดก็มี
เออ
สนุกเกินไป
After Party นี่เขา คนเขาอยากให้เราไลฟ์ให้ดูเหมือนกันนะ
โอ้เหรอ
เออ มันยังไงบ้างพี่หมาก
อย่าเลย
ทำไม
มันจะเกินใช่ไหม
<laughs> ไม่มันก็สนุกดีเราก็อยากอยากไลฟ์แหละแต่เราก็ต้อง save ไง
อา
นะเราก็ต้อง save มันก็ออกสื่อไม่ได้
เออ
นะ พอเต็มแล้วสนุกมากๆจริงๆ แล้วก็ ถามใครก็บอกว่าเฮ้ยมันมันเป็น feel ที่แบบอบอุ่นมากๆ เพราะว่าเดินไปทางไหนก็มีแต่คนที่รู้จักกันจริง
เออ
ๆ เป็นแบบผู้ใหญ่ในช่องเป็นเป็นลูกค้าที่เราเคยเจอเคยผ่านหน้าผ่านตากันหมดเลยอะไรแบบเนี้ยก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆ
เออ อืม วันนั้นใครมีสติสุดคะ ระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
ผมว่าผมน่าจะมีเยอะกว่า <laughs> เจ้าสาวนี้น่าจะมึนเพราะว่าโยกแรง
เออ
โยกแรงมาก
อ่ะเพื่อนอืม
เขาบอกว่าบ่าวสาวคือสุดมาก
สุดนะฮะ
สุดเกินแขก
สนุกสนุกเราก็อยากจะนั่นแหละครับเป็นพิเป็นพิธีฉลองอะเนาะ
อืม
เราก็อยากทำทุกอย่างให้มันดี แล้วก็เอ่อพอเสร็จงานก็อย่างที่บอกไปเราก็สบายตัวแล้วตอนนี้ไม่มีละหมากคิมแต่งงานเสร็จแล้วนะ
หมดแล้ว ไม่ ไม่ ไม่มีอีกรอบแล้วเนาะ
ไม่มีแล้วครับ ไม่มีแล้ว
เออ ทำไมแสดงว่าคนคอมเมนต์เยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จอย่างงี้เหรอพี่หมาก
เมื่อไหร่จะเสร็จก็มีเห็นผมว่าเห็นมีแฮชแท็กเลยน้องเล่าให้ฟังว่ามีแฮชแท็กว่าเมื่อไหร่หมากคิมจะแต่งงานเสร็จ
เออ
นะฮะเสร็จแล้วครับ หมดแล้ว
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ แล้วค่ากายภาพอะไรของเพื่อนๆ
มีความสุขมีความสุข
เห็นบอกมีเพื่อนๆเจ้าสาวบางส่วนเริ่มแบบปวดไหล่ปวดหลัง
<laughs> สภาพไม่ต่างกันเลย
เกิดอะไรขึ้น <chuckles> อ้าวเหรอ
<laughs> ตื่นมาคือแบบปวดไปทั้งร่างเลยครับ
เออ
น้องก็แบบตอนนี้เดินกระเพกเลยเพราะว่าเต้นเยอะไป
อ๋อเหรอ
ยยืนบนส้นสูงนานไง
เออ
เออ นั่นแหละ ตอนนี้นวดอยู่
เอาเหรอ
อา <chuckles>
จริงๆทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดไปมาว่ามันทุกอย่างมันสุดมันคือฉลองจริงมัน
ใช่เลยครับ ใช่เลยแล้วก็สนุกสนุกดีดีกว่าที่คิดอีกอ่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าบางคนเออเขาเรียกว่าอะไร
อืม
จะให้เกียรติอยู่ร่วม after party ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนแบบโอ้สนุกมากๆจริงๆ
เออ
ด้วยความที่เราเป็นเจ้าบ่าวสาวเป็นเจ้าของงานเราคิดว่าคนจะมอบรางวัลให้ใครที่รู้สึกว่าสุดได้
เออแล้ว
อืม
เต็มที่
โอ้โห มอบให้ใครอ่ะ ผมมอบให้ให้ทีมจัดงานครับ ผมมอบให้ให้เครดิตและให้
เออ
Chic Planner ให้พี่ก้องปิยะ
อืม อือ ๆ
ให้ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนเอ่อที่มา support บูธอาหารอะไรแบบนี้โหเต็มไปหมดเลยต้องขอบคุณมาก
เออ
อ่ะแล้วอ่ะแล้วใน
เออ
part ของแขกเราเราจะให้ใคร
ๆ ใน part ของแขกเหรอ
แขก ให้ ให้หนึ่ง คนละอันก็ได้อะ เพื่อนเจ้าบ่าวหนึ่งเพื่อนเจ้าสาวหนึ่ง
ชายหนึ่งอ่ะชายหนึ่ง ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ยังไงนะ
ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง
ยังไงนะ
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเราอะ
ให้ให้ให้ที่สุด
ที่สุด ตัวตึง
นอกจากบ่าวสาวสุดแล้วอะ ผู้ร่วมงานคนไหนรู้สึกว่าโอ้โห
สุดเรื่องอะไร
ความสนุกสนาน
สุดที่เหมือนเจ้าบ่าวสาวอะ
เออ
โอ้สนุกกันหมดเลยอ่ะ สนุกหมดเลย ยกให้ใครไม่ได้เลยครับ สนุกกันจริง ๆ แล้วอีกอย่างก็จำไม่ได้ด้วย
น้องหมากเอ่อพี่แอน
พี่แอน
หนึ่งล้านบาทซองเออยังไงอะ
หนึ่งล้านบาทใส่ซองซองใสด้วย
อ๋อ ยังยังไม่ได้เปิดดูซองเลยครับ
พี่พี่แอนให้เป็นซองใสไหมคะ หรือว่าเป็นซองปกติ
เป็นซองปกติซองปกติ
ได้ได้มีวัดไหมว่ามันลักษณะเป็นเช็ค
หนาหนา
หรือว่าเป็นเป็นธนบัตร
โอ้ยไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ไม่ได้ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเขาเองว่า
ยังไม่ดู
เขาให้อะไรมา
คาดหวังไหมเพราะพี่แอนเขาเอ่ยปากเองว่าให้ล้านหนึ่ง
โอ้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับ แค่มาผมก็ชื่นใจมากๆแล้วทุกคนเออเออจริง
เออ
ๆ ครับ
แล้ว
เขาบอกจะเอารูปนี้ติดฝาบ้านด้วย
เหรอ
<laughs>
<laughs> เป็นรูปแห่งความภูมิใจนะ <laughs> ชื่นใจ
เออ
นั่นแหละครับ ก็เขาพี่แอนก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆกับชีวิตเราสองคนครับ
เออ
เนาะอืม ใช่ใช่
อ่ะก็หลังจากนี้ก็พักผ่อนหรือรับงานอีกไหม
อืม หลังจากนี้นี่ครับก็รับงานแล้วครับ ก็ทำงานเต็มที่สดใสแล้วกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมร่างกายพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ฮันนีมูนล่ะพี่หมาก
ฮันนีมูนก็ plan ไว้แล้ว plan ไว้แล้วปีหน้าครับ
เป็นที่ไหนฮะต่างประเทศ
ต่างประเทศต่างประเทศใช่
ประเทศอะไรบอกได้ยัง
ก็ได้นะนิวซีแลนด์แล้วก็เอ่อฝรั่งเศสที่บอกไปใช่นะครับใช่ใช่ใช่
อ่า อ๋อ แต่ว่าจะมีช่วงเราพักงานไปเพื่อจะฮันนีมูนยาวเลย
จริง ๆ เรารับงานได้แล้วก็เราจะจัดการปฏิทินของเราให้เรียบร้อยครับผมเอ่อเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออีเวนต์หรือว่างานต่างๆ
อ่า
แล้วก็ละครด้วย
อ่า
ครับผมก็ตอนนี้ก็ไปเขย่าแขนพี่ดิวแล้วพี่ดิวของละครสองสองเรื่องสองเรื่อง
เออ ปั๊มเงินก่อนปั๊มเงินก่อนเหรอ
ไม่คือหายไปนานกลัวลืม
เออ
อยากเล่นละครคิดถึงคิดถึงกองถ่ายอะไรเงี้ยเออเราหยุดไปนานอ่าแต่ก็แต่ก็ยังมีผลงานที่เก็บไว้อยู่ที่ถ่ายเสร็จแล้ว
เออ เออ
ก็คือจนกว่าจะได้รักกันนั่นเอง
อ่า
ฮะ
มีการไปบีบแขนผู้จัดขนาดนั้นเลยเหรอ
อยากได้ละครแล้ว
หรอ เราขู่เข็นผู้จัดได้เลยเหรอ
<laughs> เปล่าขอไปไปขอไปขอ ไปขอร้องครับเออ
อ๋อ อ่าอ่า
อามาคะอย่างหลายๆคนก็จับตามองที่น้องมิ้นท์ชลิดาไป
เออ
ครับ
ด้วยหลายๆคนก็ดีใจที่ได้เห็นภาพ
เห็นโมเมนต์นี้
ก็เป็นเรื่องปกตินะ ผมว่าเออเราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะ แล้วก็เออเราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับ
อืม
แล้วก็ เราโตโตกันมากมากแล้ว ทุกอย่างเราเราทิ้งไว้ข้างหลัง
อืม
เราเดินหน้าเราไม่หันกลับไปมองก็พอ
หมากดีใจมากับภาพที่แหละรู้สึกว่าได้เห็นแบบว่ายิ้มไปกับเราด้วยเขาเข้ามาแสดงความยินดีกันอย่างทั่วหน้า
ดีใจดีใจดีใจเราก็เราก็มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันปลดล็อกนะ
อ่า
มันมันมันหายอ่ะ แล้วก็เราจริง ๆ มันก็ เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมันอีกแล้วอีกต่อไปนะครับ
อ่า
เรื่องที่ที่ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ เราอยู่ตรงนี้อยู่ตรงปัจจุบันดีกว่านะครับ
เอ
ภาพชื่นมื่นเนาะ
ใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจครับ ผมก็ดีใจที่ที่ที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนาะอืม
อ่าโอเค
อืม
ขอบคุณค่ะพี่หมาก
ขอบคุณครับ